ยันครับพี่น้องอันนี้คือหน้าตาของคนเก่าครับ หน้าตาของคนเก่าครับผมอันนี้ก็คน
อั
นนี้ก็คนเก่า
หาโทรศัพท์ใหม่อ่ะ
แน่นอน
หน้าตาของคนเก่าครับ
ครับ เก่าไปดิ
บ่
หนาหนาหนากับเก่า หมอกระนาเก่ามาดิเฮ็ดหยังมา
โอเคครับ
เฮ้ย
ได้เสื้อแล้วเปลี่ยนเสื้อเลยเพื่อความว่องไวนะครับใส่เสื้อ
อันนี้ประมาณจักปีเลยนะครับ
เสื้อปีแปด
ก็จะให้ปานนั้นเนาะสู้ของลูกตาผุนวิเล่
เสื้อเป็นปีแปดนะครับมันมีที่มานะครับ
จำแทบไม่ได้เลย
ยังไม่ตัด
สวัสดีครับเบลนะครับมาจากสกลนครครับฝากเด็กใหม่ด้วยนะครับ
โอ้
เบลตะวันหนาคุณคุณ
นานาคุ้นคุ้น
ค่ะมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
โอ้ โอ้สวยมากเลยน้องพร
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้ง เด็กใหม่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สาวร้อยเอ็ด
สาวร้อยเอ็ด
สวัสดีค่ะน้องนัทมาจากชัยภูมิเด็กใหม่ค่ะ
หน้าตาเก๋มากเลย
สวัสดีค่ะชื่อ
นี่จะแนะนำว่าจูลี่
มาจากมหาสารคามค่ะเด็กใหม่
เพียงฟ้า
โอเคน้องเฟิร์ส สาวสารคาม
สวัสดีค่ะ ชื่อตาแป๋วค่ะ เด็กใหม่มาจากอุบลค่ะ
น้องอะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ตาแป๋ว
ตาแป๋ว
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมค่ะ เป็นเด็กใหม่มาจากศรีสะเกษค่ะ
จะกระชับเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าภาคบ่ายเป็นตารางสอนของครูเบลวันนี้ครูเบลวันที่หนึ่งที่สองที่สามนะฮะส่วน ผมก็ต้องได้เป็นทายงานอยู่ขอนแก่นพร้อมเราจะได้อยู่ด้วยกันแค่ภาคเช้าประมาณสามชั่วโมงนะครับก็เลยได้จัดกิจกรรมเฉพาะในช่วงเช้านะครับเราก็จะถือว่าเป็นการทำความรู้จักกันแล้วก็กล่าวต้อนรับนะฮะยังเป็นทางการมื้อนี้ส่วนรายละเอียดลึกๆนะครับเราก็จะ ค่อยๆป้อนในทีละวันนะฮะมามือแรกอาจสิบอใส่เอียงเขาไปเต็มนะฮะเดี๋ยวมันสิรู้สึกกังวลแต่วันนี้เราสบายๆนะครับจอยๆกันเลยนะครับถือว่าพวกเขาได้มาทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็ นี่พี่ๆศิลปินนะครับหมอลำนะฮะบางคนก็บ่ได้มาโซบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
มนเสียงพิณแคนจากแดนอีสานเสียงลำขับขานจากโลกอีสานบ้านนาด้วยจิตวิญญาณและความศรัทธาสืบสานงานศิลป์ให้อยู่คู่ฟ้าจากอีสานบ้านป่า สู่เวทีมหาชน สร้างฝันสร้างผล สร้างงานบอกความสำราญนี้เพลงทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความห่วงแหนยืนหยัดด้วยใจและความแข็งแกร่งเลือดอีสานบันเฮ หมอลำใจเกินร้อย
เสียงหมอลำใจเกินร้อยดังๆให้จ้า
จากดินแดนอารยธรรมตะกศิลา แสงงามตาเมืองมหาสารคาม ลุ่มน้ำชีใส่เลือดของคนอีสานสืบสานตำนานวัฒนธรรมอันดีงามรุ่งเรืองรองธรรมของความศรัทธา ยิ่งใหญ่ตระการตาวัฒนธรรมร่วมสมัย มอบความสุขทุกดินแดนของไทยชื่อเสียงสุดวิไลยิ่งใหญ่อลังการ
ยกมือสูงๆแล้วก็ฟอนงามๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยกมือสูงๆฟอนฟอน ด้านหน้าด้านหน้ายกมือสูงๆแล้วก็ลำสวยๆครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สร้างฝันสร้างคนสร้างงานมอบความสำราญที่เพลงทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความห่วงแหนยืนหยัดด้วยใจ และความแข็งแกร่งเลือดอีสานพันเฮ หมอลำใจเกินร้อย หมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจ เกินร้อย
ปรบมือ